What's up homie ผม OIL ULKA จากคลิปที่แล้วที่ผมซื้อบัตรใบหยกจากงานทททเทยเที่ยวไทย ไม่ใช่ งานไทยเที่ยวไทยมา 58 ใบ 58 baby
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงใบหยกแล้วนะครับใบหยกเนี่ยไม่ได้เป็นใบนะแต่เป็นตึกตึกตึกเดี๋ยวเราก็จะไปจอดที่ VIP กัน
วันนี้ผมพาพนักงานมากินบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกมาถล่มพี่เบียร์ใบหยกกันครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปีของ ULKA จากช่วงแรกที่เรามีพนักงานไม่ถึง 10 คน ตอนนี้ได้พัฒนาเติบโตมาเรื่อยๆ จนพนักงานมากกว่า 40 กว่าคนแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าถล่มร้านแบบยับยับเลย และที่ผมเลือกมากินที่ตึกใบหยกกับร้าน Crystal Grill ชั้น 82 เนี่ย เป็นเพราะว่ามีอาหารให้เลือกมากมายหลายสัญชาติ ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน ญี่ปุ่น ตุรกี ชลบุรี แฮ่ไม่ใช่ และที่สำคัญคือวิวของที่นี่สวยมากๆ กับตึกชั้นที่ 84 ให้ดูวิวรอบกรุงเทพกันเลย โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้าง นี่ เป็นไง น่ากินไหม และยังมีบาร์ชั้น 83 อีกด้วยบรรยากาศดีมากๆ ที่เราทำการเลี้ยงพนักงานเนี่ย เป็นเพราะว่าพนักงานทุกคนคือหัวใจหลักสำคัญขององค์กร เราจึงแสดงความขอบคุณและให้การสนับสนุนพวกเขานะครับ ที่ทำงานมาอย่างหนักเพื่อลูกค้าของ ULKA ทุกคน และเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ขอขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดครับ